สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอนนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าจะทำเรื่องการรัฐประหารของนโปเลียน เพราะผมก็เคยพูดบ่อยนะครับว่านโปเลียนขึ้นมาสู่อำนาจ หลายคนอาจสงสัยว่านโปเลียนเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอำนาจได้ยังไง ใช้วิธีอะไรหรือกลเม็ดแบบไหน ซึ่งในคลิปนี้ผู้ชมจะได้รู้เลยว่านโปเลียนขึ้นมามีอำนาจได้อย่างไร ก่อนอื่นผมต้องขอเกริ่นนำถึงช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสก่อนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายแล้วก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลหลายรอบ มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่เรียกว่า Reign of Terror ครับ เป็นแก๊งของพวกโรเบสปีแยร์ขึ้นมีอำนาจ ยุคนั้นฝรั่งเศสจะถูกปกครองด้วยความน่าสะพรึงกลัว ใครก็ตามที่ผู้ขัดหูขัดใจโรเบสปีแยร์หรือว่าถูกมองว่าเป็นภัยต่อรัฐก็ถูกประหารหมดครับ ในยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัวเนี่ยมีคนถูกประหารไปมากกว่า 30,000 คน แต่ภายหลังโรเบสปีแยร์ก็โดนล้มจากอำนาจนะครับ และทางสมัชชาแห่งชาติก็ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมา ซึ่งชื่อว่ารัฐธรรมนูญปีที่ 3 โดยเนื้อหาหลักของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ จะว่าโดยการแบ่งแยกอำนาจกัน ไม่ให้มีใครคนใดคนหนึ่งมีอำนาจมากเกินไป เหมือนที่โรเบสปีแยร์เคยทำมาก่อน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้แยกอำนาจนิติบัญญัติกับบริหารออกจากกัน โดยสภานิติบัญญัตินะครับจะแบ่งเป็น2สภาใหญ่ 1 คือสภาอาวุโส มีจำนวน 250 คน และสภาล่างหรือสภา 500 ซึ่งก็มีจำนวน 500 คน หน้าที่ของสภาอาวุโสนะครับ นั่นคือการรับรองกฎหมายที่สภา 500 ได้ร่างออกมา รวมถึงอนุมัติรายชื่อของคณะกรรมการ 5 คน หรือ Director ซึ่งเป็นรายชื่อที่ถูกส่งมาจากสภา 500 อีกทีหนึ่งสำหรับ Director หรือคณะกรรมการ 5 คนนะครับ จะทำหน้าที่เป็น Head of State หรือประมุขของรัฐ พวกเขามีอำนาจในการใช้กำลังทหาร หรือดำเนินนโยบายต่างประเทศต่างๆ และสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ ซึ่งเป็นกฎหมายที่อนุมัติแล้วโดยสภาอาวุโส นอกจากนี้คณะกรรมการ 5 คนยังมีรัฐมนตรีคอยช่วยบริหารบ้านเมือง ซึ่งก็มีรัฐมนตรีในด้านต่างๆครับ เช่น กลาโหม มหาดไทย การคลัง อาณานิคม เป็นต้น โดยกฎหมายก็ได้ระบุไว้นะครับว่ารัฐมนตรีนั้นห้ามเป็นสมาชิกในสภา รวมถึงคณะกรรมการทั้ง 5 นั้น ก็ไม่มีสิทธิ์ออกกฎหมายหรือเรียกเก็บภาษี ในขณะเดียวกันสภา 500 หรือสภาอาวุโส ก็ไม่สามารถปลดคณะกรรมการทั้ง 5 ได้ ถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แต่เห็นได้เลยนะครับว่ารัฐธรรมนูญปีที่ 3 นั้น เป็นรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาเพื่อคานอำนาจแต่ละฝ่ายไว้เป็นอย่างดี ซึ่งรัฐบาลที่ถูกปกครองโดยคณะกรรมการทั้ง 5 นี้ จะถูกเรียกว่ารัฐบาล Directoire ทุกอย่างก็เหมือนจะดูดีนะครับ พอรัฐบาล Directoire ขึ้นมามีอำนาจ แต่ผลกลับเป็นตรงข้ามเลยครับ เพราะรัฐบาลนี้เอาแต่ check and balance กันเองจนไม่เป็นอันบริหารบ้านเมือง ต่างฝ่ายก็ต่างระแวงกันเองแม้กระทั่งคณะกรรมการทั้ง5ก็ยังมีความเห็นไม่ลงรอยกันคณะกรรมการบางคนก็ร่วมมือกับทหารเพื่อทำการรัฐประหารรัฐบาลแล้วล้างกระดานใหม่เพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอำนาจมากเกินไปและการร่วมมือกับทหารนี่เองทำให้ทหารเข้ามีบทบาทในการเมืองมากขึ้นนอกจากนี้รัฐบาลดิเรกตัว ยังทำให้เกิดสงครามใหม่กับฝ่ายพันธมิตรแล้วก็ได้เพลี่ยงพล้ำต่อฝ่ายพันธมิตรจนเกือบจะถูกบุกเข้ามาในปารีสอยู่แล้วรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลนี้ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ผู้คนต่างเบื่อหน่ายสงคราม และเบื่อสภาวะการเมืองเช่นนี้พวกเขาหวังว่าจะมีฮีโร่สักคนมากอบกู้สถานการณ์ดังกล่าวในห้วงคริสต์ศักราช 1799 เอ็มมานูเอล ซีเยหนึ่งใน5คณะกรรมการของรัฐบาลเด็กตัว จึงได้วางแผนจะทำรัฐประหารอีกครั้งแต่คราวนี้จะเปลี่ยนระบบการปกครองใหม่ซึ่งซีเยก็ต้องการนายทหารระดับสูงเป็นพวกครับและแน่นอนว่า นโปเลียนก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ซีเยเล็งไว้ ในช่วงตุลาคมคริสต์ศักราช 1799 นโปเลียนได้เดินทางกลับมาจากอียิปต์ซึ่งเอาจริงๆแล้วสถานการณ์กองทัพของฝรั่งเศสในอียิปต์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่นโปเลียนเพิ่งได้รับชัยชนะเหนือพวกเติร์กมาไม่นานที่อ่าวอาบูกี ทำให้เมื่อเขาเดินทางกลับมาฝรั่งเศสจึงกลับมาในฐานะผู้ชนะ พอกลับมาจากอียิปต์ได้ไม่นาน พวกซีเยก็เริ่มติดต่อมาหานโปเลียนเลยครับแต่นโปเลียนในตอนแรกก็ไม่ตอบตกลงนะครับว่าจะเข้าร่วมแผนการดังกล่าวจนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาตัดสินใจ เข้าร่วมแผนการรัฐประหาร นั่นคือพอล บาราสหนึ่งใน5คณะกรรมการแห่งดิเรกตัว รวมถึงยังเป็นเพื่อนของนโปเลียนอีกด้วย เขาผู้นี้แหละครับที่ทำให้นโปเลียนโด่งดังและช่วยแต่งตั้งนโปเลียนให้เข้าสู่ตำแหน่งสำคัญมากมายแต่นับวันนโปเลียนยิ่งโด่งดังมากขึ้นบาราสก็เริ่มกลัวครับว่านโปเลียนจะย้อนมาแทงหลังตัวเอง บาราสเลยตัดสินใจที่จะส่งนโปเลียนให้ออกห่างจากปารีสโดยให้นโปเลียนไปเป็นผบ.กองทัพแห่งอิตาลีอีกครั้งหนึ่ง แต่นโปเลียนก็ยังไม่อยากไปครับเพราะเพิ่งกลับบ้านมาได้ไม่นานบาราสก็เร่งรัดนโปเลียนอยู่ได้จนนโปเลียนถามไปว่านี่กลัวเขาทำรัฐประหารเหรอบาราสก็ตอบตรงๆเลยครับว่าเออใช่กูกลัว นั่นเลยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นโปเลียนเข้าร่วมกับแก๊งรัฐประหารแผนการของซีเยก็จะมีคร่าวๆดังนี้ครับ นั่นคือซีเยและดูโก้ซึ่งเป็นคณะกรรมการดิเรกตัวจะทำการลาออกเพื่อทำให้รัฐบาลหมดสภาพและเมื่อรัฐบาลหมดสภาพ ก็จะมีการประชุมสภาใหม่เพื่อทำการร่างรัฐธรรมนูญและในขณะเดียวกันลูเซียนโบนาปาร์ต น้องชายของนโปเลียนซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานสภา500ก็จะทำการโน้มน้าวให้สภาโหวตเลือกให้นโปเลียนซีเยและดูโก้ ขึ้นมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลใหม่ โดยการประชุมสภานั้นจะทำในที่ปราสาทแซงคลาวในย่านชนบทห่างไกลผู้คน เพื่อไม่ให้มีม็อบมวลชนมาก่อกวนการประชุมและจะมีการแต่งตั้งนโปเลียนขึ้นมาเป็นผู้รักษาความปลอดภัยในการประชุมครั้งนั้นโดยนโปเลียนมีสิทธิ์จะใช้กำลังได้หากเกิดเหตุการณ์คับขันแผนการครั้งนี้ก็ถูกวางมาให้ราบรื่นที่สุด และเสียเลือดเสียเนื้อให้น้อยที่สุดแต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนไปมาหลายครั้งในตอนแรกแผนจะเริ่มในช่วงวันที่ 6 พฤศจิกายนแต่ซีแยต้องการดึงบาราสมาเป็นพวกด้วยเลยทำการชวนบาราสมาเข้าร่วมแผนหลายครั้งแต่ปรากฏว่าบาราสปฏิเสธผู้เข้าร่วมกระบวนการทั้งหลายเลยเริ่มกลัวว่าแผนจะรั่วจนนโปเลียนต้องยื่นคำขาดว่าหากใครไม่เข้าร่วมแผนการนี้ก็ให้ออกไปเลยซึ่งท้ายสุดแล้ว แผนการนี้ก็จะเริ่มในวันที่ 9 พฤศจิกายนหรือตามปฏิทินการปฏิวัติฝรั่งเศสก็คือ 18 บรูเมนั่นเอง พอถึงเช้าตรู่ของวันที่ 9 ในวันที่แผนเริ่มต้นนโปเลียนได้ส่งจดหมายไปยังสมาชิกสภาอาวุโสทุกคนให้พวกเขารวมตัวกันที่พระราชวังตุยเลอรีในเวลาประมาณ 6 โมงเช้านโปเลียนก็ได้เรียกประชุมนายทหารซึ่งเขาคิดว่าเป็นพวกด้วย ไม่ว่าจะลานเบติเยอร์ มอโรและเบอร์นาดอตซึ่งไปไปมา เบอร์นาดอตไม่อยากเข้าร่วมแผนการนี้นโปเลียนเลยสั่งให้พี่ชายเขาโจเซฟ จับตาดูเบอร์นาดอตไว้ทุกฝีก้าวนโปเลียนได้เกลี้ยกล่อมโจเซฟเลเฟเวอร์ซึ่งในขณะนั้นเป็นผบ.คุมกองกำลังป้องกันเมืองปารีสเลเฟเวอร์ยอมเข้าร่วมกับนโปเลียนและรักษาความสงบทำให้ประชาชนเมืองปารีสไม่แตกตื่น ขั้นต่อมานโปเลียนก็จะกักตัวหลุยส์เยโรมโกเย หนึ่งในคณะกรรมการทั้ง 5 ซึ่งไม่ได้เข้าร่วมกับแผนการรัฐประหาร ซึ่งในตอนแรกนโปเลียนได้ส่งโจเซฟินภรรยาของเขา ไปเชิญโกเยมาให้รับประทานอาหารที่บ้าน แต่โกเยได้กลิ่นแปลกๆเลยปฏิเสธซึ่งทำให้แผนขั้นนี้ล้มเหลวไป แต่แผนส่วนหนึ่งก็ต้องดำเนินต่ออยู่ดี ตัดกลับมาที่พระราชวังตุยเลอรีในขณะนี้สมาชิกสภาอาวุโส ได้รวมตัวกันหมดแล้วซึ่งซีเยก็โน้มน้าวให้เหล่าสภาอาวุโสนั้นย้ายไปประชุมที่ปราสาทแซงคลาว ซึ่งจะไม่มีมวลชนมาก่อกวนการประชุมนอกจากนี้จะทำการเลือกนโปเลียนให้เป็นผบ.รักษาความปลอดภัยในการประชุมอีกด้วย ซึ่งทางสภาอาวุโสก็ได้โหวตให้นโปเลียนเป็นผบ.ในการรักษาความปลอดภัยแต่เขาจะต้องสาบานว่าจะภักดีต่อสาธารณรัฐเสียก่อนซึ่งนโปเลียนก็ยอมสาบานและได้คุ้มกันเหล่าสภาทั้งหลายไปที่พระราชวังแซงคลาวในระหว่างที่กำลังเดินทางนี้เองก็ได้มีข่าวมาว่ากอเยกับคณะกรรมการอีกหนึ่งคน ได้หนีไปที่ปราสาทลักเซมเบิร์กนโปเลียนก็เลยได้ส่งทหาร300นายไปคุ้มกันคณะกรรมการทั้งสองคนนั้นและไม่นานนักซีเยกับดูโก้ก็ลาออกตามแผนทำให้4ใน5คณะกรรมการหมดสภาพในที่สุดยังเหลือบาระอีกหนึ่งคนที่ยังคงเป็นคณะกรรมการอยู่นโปเลียนก็เลยส่งตาเลรองพร้อมให้เงินสินบนอีก2 ล้านฟรังเพื่อให้บาระยอมลาออกแต่ไปไปมามาตาเลรองนั้นไปโกหกว่าคณะกรรมการทั้ง4คนได้ลาออกหมดแล้วเหลือบาระคนเดียวบาระเลยยอมลาออกอย่างง่ายดาย ส่วนสินบนนั้นตาเลรองก็ไม่ได้คืนนโปเลียน และเก็บมันไว้เอง มาถึงตอนนี้ แผนการรัฐประหารก็ลุล่วงไปแล้ว1ขั้นนะครับ แต่การประชุมก็ต้องล่าช้าไปอีก1วัน เนื่องจากจะมีสภา500มาประชุมด้วยที่ปราสาทแซงคลาว ในวันรุ่งขึ้นหรือวันที่9พฤศจิกายนนโปเลียนก็ได้นำทหารเกือบกว่า 6,000 นายนะครับมาล้อมปราสาทแซงคลาวไว้โดยสมาชิกสภาอาวุโสจะประชุมบริเวณโถงอพอลโลส่วนสมาชิกสภา500จะประชุมกันบริเวณโถงส้มแต่การประชุมสภาก็ล่าช้ามากครับเพราะหลายคนมาไม่ตรงเวลา บางคนก็ไปนั่งผิดที่นั่งมั่วไปหมดกว่าจะเรียบร้อยลงตัวก็รอบไปบ่ายโมง ทำร้ายเหล่าสมาชิกสภาทั้งหลายก็กลัวกองกำลังกว่า 6,000 คนของนโปเลียนครับ เพราะพวกเขาในตอนนี้เหมือนหนูติดจั่นไม่มีผิดเลยครับ ทหารของนโปเลียนจะบุกเข้ามายุบสภาตอนไหนก็ได้พวกเขาก็ประชุมกันอยู่นานมาก จนนโปเลียนหมดความอดทนครับนโปเลียนเดินดุ่มๆบุกเข้าไปในโถงอพอลโล ซึ่งเป็นที่ประชุมสภาอาวุโสและพยายามใช้วาทศิลป์ในการพูดเหมือนการปลุกเร้าทหารในสมรภูมิให้ไปรบโน้มน้าวพวกเขาให้ยอมแก้รัฐธรรมนูญแต่ในที่นี้นโปเลียนไม่ได้มีอำนาจนะครับมีแต่คนที่มีอำนาจสูงกว่านโปเลียนในสภาแถมการขัดจังหวะระหว่างการประชุมสภานั้นยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วยนโปเลียนโดนเหล่าสมาชิกสภาอาวุโส ลุมด่ายับจนเลขาของเขาต้องลากนโปเลียนออกมาจากห้อง ซ้ำร้ายไม่พอนะครับยังมีข่าวร้ายมาอีกนั่นคือในกรุงปารีสเกิดการจลาจลของพวกจาโคบินหรือกลุ่มอำนาจเก่าของโรเบสปีแยร์ครับ และนายทหารหลายคนที่เอ็นเอียงไปทางฝั่งจาโคบินก็กำลังเดินทางมายังปราสาทแซงคลาวแต่นโปเลียนยังไม่ย่อท้อครับเขาได้บอกกับบูเรียนเลขาของเขาว่า จำไว้ให้ดีเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งดวงอยู่ข้างข้า ว่าแล้วนโปเลียนก็เดินไปที่โถงส้มซึ่งเป็นที่ประชุมสภา500ซึ่งในขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับ แต่คราวนี้นโปเลียนไม่ได้ไปคนเดียวเขาไปพร้อมกับทหารเกเดียหนึ่งหมู่เพื่อคุ้มกันตัวเอง แต่สถานการณ์ก็เหมือนสภาอาวุโสครับคือนโปเลียนโดนลุมด่ายับเลยหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าการลาออกของคณะกรรมการทั้ง5นั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสหรือเปล่าเริ่มมีคนด่าทอนโปเลียนมากมายว่าเขาเป็นทรราชเขาแหกกฎหมายสมาชิกสภาเริ่มมารุมทุบตีทหารของนโปเลียนแม้แต่น้องชายของนโปเลียนลูเซียงโบนาปาร์ตก็คุมสถานการณ์ไม่ได้จนทหารของเขาต้องลากนโปเลียนออกจากห้อง เมื่อออกไปจากห้องก็พบว่าหน้านโปเลียนนั้นเปื้อนเลือดด้วยครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเลือดมาจากไหนซึ่งก็มีข้อสันนิษฐานว่าเขาอาจจะโดนลอบทำร้ายแต่บ้างก็ว่าตอนนโปเลียนเครียดเขามักจะเกาสิวครับทำให้สิวแตกแล้วก็เลือดออกมาในตอนนี้สภา500ประกาศให้นโปเลียนเป็นบุคคลนอกกฎหมายครับ ดูเหมือนว่าการรัฐประหารกำลังจะล้มเหลวซีแยก็เร่งรัดให้นโปเลียนนำกำลังทหารบุกเข้าไปยุบสภาเลยครับ แต่ทหารหลายนายก็เริ่มกลัวว่าถ้าเกิดช่วยนโปเลียนแล้วพวกเขาจะผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า นโปเลียนตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกครับ จนกระทั่งมีวีรบุรุษขี่ม้าขาวมานั่นคือลูเซียงโบนาปาร์ตน้องชายของเขานั่นเอง ลูเซียงเดินออกมาจากที่ประชุมสภา500และกล่าวปราศัยต่อทหารว่า เหล่าสมาชิกสภานั้น มีแต่พวกรับสินบนจากอังกฤษมาและเขาพยายามจะลอบสังหารนายพลของเราพวกมันต้องการจะทำลายสาธารณรัฐมีแต่พวกท่านเท่านั้นที่ปกป้องมันได้และลูเซียงยังได้กล่าววลีเด็ดอีกว่าข้าสาบานเลยว่าจะเอามีดเล่มนี้ปักอกพี่ชายของข้าหากเขาจะทำลายฝรั่งเศส เหล่าทหารก็พากันเฮลั่นเลยครับ เพราะพวกเขาคิดว่ากำลังปกป้องสาธารณรัฐไว้นายพลมูราก็ควบม้านำทหารบุกเข้าไปในสภาเลยครับ แล้วกล่าวว่า เราประชาชนทั้งหลายพวกท่านถูกยุบแล้ว เราสมาชิกสภา500พากันหนีอลหม่านเลยครับหลังจากยุบสภา500เสร็จ ลูเซียนก็เดินเข้าไปในที่ประชุมสมาชิกสภาอาวุโส โดยพยายามโน้มน้าวให้พวกเขามองนโปเลียนในแง่บวก รวมถึงโยนขี้ให้สภา 500 เป็นผู้ทรยศ ตกค่ำลูเซียนก็รวบรวมสมาชิกสภา 500 มาใหม่ครับ โดยรวมได้แค่100กว่านาย และส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของลูเซียนเองด้วย ไม่นานนักนะครับ ก็มีสมาชิกสภาคนหนึ่งเสนอชื่อให้นโปเลียนเป็นผู้นำเฉพาะกาล เนื่องจากเขาช่วยปราบผู้ทรยศในสภา 500 และก็เป็นไปตามแผนนะครับ นั่นคือสภาทั้งสองสภา อนุมัติให้นโปเลียน ซีเย และดูโก้เป็นผู้นำเฉพาะกาลของฝรั่งเศส ส่วนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ จะทำการร่างใน 6 สัปดาห์หน้า แต่นโปเลียนนั้นร้ายยิ่งกว่าครับ แผนการรัฐประหารครั้งนี้ถือเป็นเฟสแรกของเขา เขาตั้งใจทำรัฐประหารซ้อนครับ เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจคนเดียว โดยตัดซีเยกับดูโก้ทิ้ง หลังเหตุการณ์ 18 บรูแมร์ นโปเลียนได้ย้ายที่ทำงานไปอยู่พระราชวังลักเซมเบิร์ก และได้เริ่มแต่งตั้งพรรคพวกตัวเองขึ้นมามีอำนาจ เช่นตาเลรอง เป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ฟูเช่ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย มูราขึ้นมาเป็นผบ.กองกำลังคอนซูล่ากาด รวมถึงนายทหารที่เป็นพรรคพวกครับ เช่น นายพลเมสนาได้เป็นผบ.กองทัพแห่งอิตาลี มอโลได้เป็นผบ.กองทัพแห่งไลน์ และพอถึงเวลาร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ นโปเลียนก็บอกปัดรัฐธรรมนูญทุกข้อที่ซีเยเสนอมา ซีเยก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ ก็เลยมีการนัดประชุมกันระหว่างผู้นำ3คนครับ แล้วซีเยกับนโปเลียนก็ทะเลาะกันรุนแรงมาก จนซีเยตะโกนด่าว่า เอ็งอยากเป็นกษัตริย์ใช่ไหม แล้วก็เดินจากไป การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็เลื่อนไปเรื่อยครับ นโปเลียนก็พูดไปว่ารัฐธรรมนูญใหม่จะร่างก็ต่อเมื่อซีเยลาออก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานซีเยก็ลาออกจริงครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าซีเยต้องการให้ภาพลักษณ์ของนโปเลียนดูแย่ แต่นโปเลียนก็ยังเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังอยู่ข้างเขา แล้วก็ถึงวันที่ 11 ธันวาคมครับ ซึ่งก็ได้มีการประชุมสภากันเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นโปเลียนนั้นอาศัยความที่ตัวเองหนุ่มกว่า มีความกระตือรือร้นในการประชุม และใส่ใจทุกรายละเอียด เขายืดเวลาประชุมนานไปเรื่อยเพื่อทำให้ซีเยที่แก่กว่านั้นหมดสภาพ นโปเลียนพูดปราศัยเป็นชั่วโมงครับ ทำให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่เข้าข้างนโปเลียน ซึ่งท้ายสุดรัฐธรรมนูญปีที่ 8 ก็ออกมา ซึ่งเนื้อหาคร่าวๆเลยครับนั่นคือนโปเลียนจะเป็นกงสุลอันดับหนึ่งของฝรั่งเศส เป็นประมุขของรัฐและมีอำนาจสูงสุดในรัฐบาล ส่วนกงสุลอีก2คนก็คือดูโก้กับซีเยเป็นเพียงที่ปรึกษา นโปเลียนยังอาศัยหลักการเดิมนั่นคือ ให้แต่ละขั้วอำนาจในรัฐบาลคานอำนาจกันเอง เพิ่มเติมคือเขามีอำนาจสูงสุดและไม่มีใครมาตรวจสอบ ในด้านการบริหาร เขาได้ตั้งกระทรวงขึ้นมาหลายกระทรวง ซึ่งมีหน้าที่คล้ายกัน เช่น กระทรวงบริหารสงคราม และกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีหน้าที่ดูแลเรื่องการทหาร ก็เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจเช่นกัน นโปเลียนยังได้จัดทำประชามติ ให้ประชาชนมาโหวตว่าเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ ผลปรากฏว่ามีประชาชนเกือบ 3 ล้านเสียงโหวตว่าเห็นด้วย แต่ทั้งนี้ตัวเลขดังกล่าวก็มีลูเซียงน้องชายนโปเลียนเนี่ยแหละครับเป็นคนตรวจสอบ รวมถึงยังมีการเพิ่มคะแนนเสียงจากกองทัพอีก 500,000 เสียง อย่างไรก็ตามในตอนนี้ประชาชนฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็ต้องการเสถียรภาพในชีวิตครับ หลังจากความวุ่นวายในการเมืองมาเกือบ 10 ปี ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลกี่รอบก็มีแต่ความวุ่นวายสับสน ซึ่งนโปเลียนก็เหมือนฮีโร่ขี่ม้าขาวครับมาช่วยสร้างเสถียรภาพให้ฝรั่งเศสอีกครั้งจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมชาวฝรั่งเศสถึงยอมรับนโปเลียนโดยง่ายสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ